สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cheezeTV D I Y Special ตอนเปิดบ้านท้ายนะคะ
เปิดบ้านท้ายค่ะ
วันนี้ติวกับ pipo ก็ออก outing ครั้งแรกเลยดีใจมาก
ใช่มากก็เลยบอกว่าหืมสนุกคึกคืนมาก
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศงานนี่เลยเปิดบ้านท้ายอย่างที่บอก
เปิดบ้านท้าย
คือเป็นบรรยากาศที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่
แต่ก่อนเราชอบกันมาก
ชอบมาก
เวลาเราช้อปปิ้งที่เออคนมาเปิดบ้านท้ายนี่คือเป็นของถูกๆรวมถึง
อ่า โอ้โหของถูกๆแล้วก็เป็นของที่แบบสะสมด้วยอ่า
ใช่แต่วันนี้เนี่ยในงานเปิดบ้านท้ายของเราที่หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน
ค่ะ เซ็นทรัลเวิลด์
เพราะว่าความพิเศษอยู่ตรง
อยู่ตรงนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะเปิดบ้านท้ายนี้ไม่อยากดูนะคะ
เออ ไม่อยากดูเอ้ยขาวสะอาดมากเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่ค่ะโป้
เอาไม่เหรอเออ
อาจจะบอกว่าความพิเศษของงานเนี่ยอยู่ตรงที่เรารวบรวมพ่อค้าแม่ค้าที่เรียกว่ามีสไตล์กันทุกคนไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์ศิลปิน
ค่ะ ใช่ มีดีไซเนอร์มีศิลปินด้วยแล้วก็มี
ใช่รวมถึงคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการวินเทจ
วงการใช่
ใช่ก็มาเอาของที่เป็นของส่วนตัวที่ไม่ใช้แล้วมาแบ่งปันให้คนอื่นได้ช้อปปิ้งกันต่อนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยแต่ละคนเรียกว่ากำลังจัดร้านอยู่
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
เรียกว่าไม่กลัวฝนกันเลยทีเดียว
ไม่กลัวแต่ร้านพี่ติวยังจัดไม่เสร็จ
ยังจัดไม่เสร็จค่ะ ต้องขอตัวมาทักทายกับทุกคนก่อนนะคะนี่ถ้ามองไปข้างหลังนี่คนแบบเริ่มพลุกพล่านกันแล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้
อันนี้คือยังไม่เปิดเป็นทางการนะเนี่ย
ใช่นี่คือเรียกว่ากำลังแบบช่วงขนของนะ
เดี๋ยวก่อนใช่ใช่ช่วงขนของ
เพราะว่าจะบอกว่างานนี้มียาวตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึง
ถึงสี่ทุ่ม
จนถึงห้างปิดอะว่าง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาทัวร์กันแป๊บหนึ่งก่อนว่าบรรยากาศงานมีอะไรบ้างตามมาเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ใช่ อ่ะ
Oh, so wrong, my loving goes under the fog, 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 and I believe them all. Well, I'm just a poor little baby, 'cause, well, I believe them all.
ตรงนี้มีกระเป๋าแค่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถือว่าเป็นการลดโลกร้อนนะคะ ก็ใช้เป็นถุงผ้าจะได้แบบเอาไปใช้ต่อได้
เอ้ยเข้าอ่ะเข้าไม่ว่าก็เข้ากับทุกชุดอะนะ
อันนี้ปิดบั้นท้ายนิดนึง
เอาปิดปิดปิดมันหาย
ปิดบั้นท้ายดีกว่านะคะ
มันหายขาดอะ ไอ้ต้องเอาเงินใส่เขาปะเนี่ยเฮ้ยพอปะ
เออ ไปไม่ได้ไม่พออย่างนี้ไม่ได้นะคะเอาไปไม่ได้เพราะว่าตังค์ไม่ครบนะคะเดี๋ยวขอ
อันนี้ไม่ได้เหรอ เออโอ๊ยตายละเขารู้หมดมีอยู่ห้าสิบห้าบาท
ไปขายของก่อนแล้วค่อยมาซื้อนะคะ
โอเคโอเค
ตรงนี้นะคะมาซื้อถุงกันได้นะคะ
ถุงผ้า
ถุงผ้าถุงผ้า
ร้อยห้าสิบบาท ใช่
นี่ตรงนี้นะคะเป็นบูธของนี่ชีส magazine ในเครือชีสต่างๆ
บูธของชีสนั่นเองหนังสือ
ชีสเล่มเก่าๆนี้เราเอามาลดกันอย่างนี้เล่มเท่าไหร่คะ
เล่มละสิบบาทเองค่ะ
สิบบาทโอ้นี่มีทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเล่มพิเศษ เล่มที่เรา
เล่ม accessory
ใช่มีทุกเล่มเลย
เล่มโอ้โห
เรียกว่าอะไรอ่ะ นี่
มี
จากสำนักพิมพ์เซชีพับลิชชิ่งก็มีนะ
สำนักพิมพ์เซชีพับลิชิ่ง
คะ แล้วก็ผู้ชายก็มีลูกเกอร์ทางด้านนู้นเหมือนกันมีทุกเล่มเลยเอามาขายในราคาที่ถูกมาก
A Man Who Without a ใช่ ถ้าแบบนี้ นอกจากหนังสือแล้วของชีเราก็ยังมี
อืม
accessory จริงๆ
ใช่มี accessory
ก็คือ accessory ที่แบบใช้ประกอบในการ
จากใช้ในการถ่ายแบบของชีสนะไม่จะเป็นหน้าปกคอลัมน์ต่างๆนี่
ถ่ายแบบอะไรอย่างงี้ ใช่ ผ่านนางแบบมาแล้วทุกคนนะจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบ
นี่นะคะ สวยๆ
เอ่อน้องหลินหน้าปกชีทั้งหมดนี่คือ
ใช่ที่ใส่ๆอยู่ตามหน้าปกทั้งหลายเนี่ย เราก็มาแบ่งปันมาขายให้ทุกคนได้ใส่กันนะหูเจ๋งมากเลยโป้
ใช่ มาขาย ค่ะ
Will I believe them all? I wish I could buy back the woman you stole.
เดี๋ยวเราจะแอบถามน้องๆนะคะว่าเขามุงซื้ออะไรกันอยู่มุงเรียกว่ามุงฮัลโหล สวัสดีค่ะคนไทยปะคะโอ้หน้าเกาหลีญี่ปุ่นมากเลยอ่ะอ่าสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ ชื่อเบลค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อทาว
ชื่อทาวเหรอคะวันนี้ซื้อหนังสืออะไรเอ่ย
ชีสค่ะ
กะว่าจะแบบเหมากี่เล่ม
ห้าก็ได้ค่ะ
โอ้โห ห้าเล่มห้าสิบบาทเองนะเอาให้ครบร้อยดิพี่ว่า
โอเคได้ค่ะ
อ่าได้ด้วยได้ด้วย
พี่ด้วย
เอาเหรอพี่มีอยู่ห้าสิบบาทพอดีเป๊ะเลย ขอบคุณนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคนไทยใช่ไหมคะเออชื่ออะไรคะ
ชื่อนัทครับ
โอ้วันนี้มาเลือกซื้อหนังสืออะไรเอ่ย
เกอร์ครับ
เป็นสิบบาทเหมือนกันโห
นี่ว่าจะซื้อกี่เล่มคะเนี่ย
สัก สามสี่เล่ม
สามเล่มอืม
สามสี่เล่มก็ยังคุ้มนะ
ใช
ยังแบบสี่สิบบาทอะไรอย่างงี้เองนะคะ
่
โอเคไม่กลัวละค่ะเลือกต่อเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
My loving goes
โอ้โห นี่ร้านพี่ปูค่ะร้านนี้คือแบบไม่มีผู้หญิงเลยอ่ะพี่ปูคะสวัสดีค่ะ
Believe them all.
โอ้โห
อย่าอย่าเหยียบเบียร์เขา
ตายแล้ว
พี่ปูเอาอะไรมาขายบ้างคะ
เอาทุกอย่างที่เป็นสมบัติมาขายเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเงินค่าเช่าที่วันนี้แหละ
คือมันมีกลิ่นแรงไหมคะขอถามนิดนึงของพี่ปูนะคะ
เฮ้ยขายได้เยอะแล้วนะขายได้
เอาเหรอ
เหรอ
เยอะแล้ว
นี่ขายได้ตรงกลิ่นเลยนะ
เอออยากแลด้วยจำราคาไม่ได้ด้วยอะไรขายเท่าไหร่
เออ อ๋อจริงเหรอคะอ่ะรีบๆค่ะตอนนี้เขากำลังเบลอร์อยู่นะคะ
อยากให้คนซื้อของถูกๆกันแค่นั้นเองครับ
อื มอยากให้พูดถึงงานนี้นิดนึงทำไมยังไงคะความพิเศษ
ใช่
จริงๆเป็นคนชอบชอบงานเปิดท้ายมากอยู่แล้วแล้วก็
เนี่ย
เปิดท้ายมาก
รู้สึกว่า เปิดท้ายอ่ะ
อ๋อ
เออก็แบบว่าเอ้ยอยากทำงานเปิดท้ายขายของที่มันแบบขายเปิดท้ายจริงๆอ่ะอ่าแล้วก็
ค่ะ
เรารู้ว่าที่นี่แหละเป็นเป็นแหล่งศูนย์กลางของกรุงเทพนะแล้วก็หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็มาคุยกับเขาบอกผมอยากทำงานแบบนี้เท่ๆ
ค่ะ
เขาก็ใจดีมากเขาก็ยินดีให้พื้นที่มาจัดงานเราก็คิดกิจกรรมเลยก็ชวนเพื่อนๆน้องๆพี่ๆในวงการเฮ้ยมาเปิดท้ายขายของก็ชวนเซเลบริตี้ดาราพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าพวกสไตลิสต์ดีไซเนอร์มาช่วยกันเปิดท้ายของวินเทจอะไรเงี้ยมันจะสนุกสนานก็เป็นงานแบบเหมือนการกุศลนะไม่ก็คือขายฟรี
ค่ะ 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 โอ้โห
ก็ทุกอย่างมาขายเออเอาอะไรมาขายก็ได้มันห่างหายกันไปนานที่มันเป็นตลาดประมาณนี้คือเปิดท้ายจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมใช่ใช่
คือคือไม่ใช่ มันไม่ใช่ของเพื่อซื้อมาขายอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ปกติตลาดที่มีเพื่อเขาซื้อเพื่อมาขายแต่นี่เป็นของพวกเขาจริงๆอ่ะแล้วแต่ละคนก็มีสไตล์ใช่ไหมพี่รองจิตสิงห์ป๋าตึกอะไรเงี้ยทุกคนมีแต่ตัวสไตล์แล้วว่าเหมือนมาช้อปปิ้งจากพวกเขาอีกทีอ่ะเหมือนเป็นของที่พวกเขาเลือกเลือกมาแล้วเออไม่ใช่ซื้อเพื่อมาขายอ่ะ
อืม ค่ะ เลือกมาแล้ว
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ ใครชื่นชอบมีใครไอดอลคนไหนก็มาซื้อจากพวกเขาได้
อ่าก็เรียกว่ามีครบทุกสไตล์เลยวันนี้นะคะ
ครับผม
ใช่
แต่ละคนอ่าเดี๋ยวไม่กวนพี่ปูแล้ว
ค่ะ
โอเค
ใช่
ให้ขายก่อนค่ะ
โอเคเจอกัน
ใช่ค่ะบ๊ายบายขายดิบขายดีค่ะพี่ปูโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ติว
นะคะ บรรยากาศงานนี่ยังไม่หมดแค่นี้นะ
ยังอันนี้นี่แค่ก้าวมาเองใช่อืม
คือแค่เพิ่งเริ่มใช่ยังแบบสนุกขนาดนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูเต็มๆว่าจะมีของน่าซื้อของเซเลบริตี้คนไหนอีกนะคะเดี๋ยวเราจะบุกไปคุยกับเขาถึงตัวรถเขาเลยค่ะ
ใช่ ถึงบั้นท้ายเขาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็แคทนะคะสัญญาสิงหาค่ะ ก็วันนี้นะคะแคทมาถ่ายชีสนั่นเอง เล่มที่ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะคะ ก็มีธีมว่า Blue versus Brown Issue นั่นเองนะคะ ก็จะเปรี้ยวจะซ่าขนาดไหนนะคะ สามารถติดตามได้ต้นมิถุนายนนี้ค่ะ ไปดูกันได้นะคะ
Me, I'm ordinary and you're too insistent. You are too insistent. Don't you stop an instant. I know not. Why won't you let me go? Why won't you let me go now?
สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสนะคะ ประกรณ์สรพัฒน์อาจนาสรันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาถ่ายปก Cheeze Shopping Guide นะคะ เล่มที่ สี่สิบสอง ค่ะ ปกตินะคะแต่งตัวเป็นสไตล์เท่มากกว่า เพราะว่าเราเป็นคนที่ลุย ก็จะเป็นเน้นเป็นพวกหนัง มีลูกไม้บ้าง เพื่อดูเป็นผู้หญิง แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะ Cheeze Shopping Guide เล่มที่ สี่สิบสอง เล่มต่อไปด้วยนะคะ